แลงนี่มาเลาะเบิ่งน้ำข้าวนาปรังพี่น้อง เบิ่งข้าวเป่งน้ำไว้ เทื่อคันแทมันขาด ก็เลยมาเลาะเบิ่งครับ ตอนแลงนี่ครับ กำลังเขียวครับพี่น้องครับ มาอัดน้ำไว้ เดี๋ยวมันสิขาด คันแทสิขาดครับ ไปเบิ่งเลยครับ ครับ เขียวดีครับพี่น้อง พุ้นล่ะ งามครับ งาม มาค่ำจักหน่อยครับมื้อนี้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ เฮ็ดนำไก่นำกาอยู่พี่น้อง เขียวงามครับ หนาตึบเลยครับ ถืกปุ๋ยเอาซัดเป็นซัดพี่น้อง อันนี้รอบสองครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนก็หว่านอีกรอบหนึ่งครับ รอบสามก็สิพอ ก็สิหว่านสามรอบครับปีนี้ ข้าวนาปรัง กข 22 ครับ เพิ่นก็เฮ็ดกันเมิดนะครับพี่น้อง มีแต่หม่องงามๆ ครับ มีแต่หม่องงามๆ แม่นหมดครับ ทุ่งกว้างเขียวขจีไปด้วยข้าว นี่ก็ของผมครับนี่ เขียวดีเลยพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำมาใส่ข้าวกัน นี่น้ำนี่ก็ไหลอยู่นี่ อย่าฟ้าวเป่ง อื่นยังเป่งเดี๋ยวมันสิขาด เป่งข้ามคืนเดี๋ยวมันขาด เป่งไว้ให้เทิงอยู่ครับ อากาศมันร้อนครับ ตอนกลางวันออกแดดบ่ได้ครับ แดดครับ แดดโอบาดโอบาย เบิ่งติพี่น้อง งามอยู่เด้ครับ ล้นกันแท้แล้วครับนี่ ก็ผู้เพิ่นมีงัวเพิ่นมาเกี่ยวเอาหญ้าให้ก็ดีคือกันครับ ผมบ่ฉีดยาครับพี่น้อง เพราะว่าผมหว่านตมบ่ค่อยมีหญ้าครับ เขียวดีครับพี่น้อง งามอยู่ครับ เดี๋ยวก็สิไปเป่งน้ำมาใส่ครับพี่น้อง ก็หว่านแรกๆ หว่านสิบ่ขึ้นครับ พอมาเป็นอาทิตย์ เขียวดีบัดนี้ ปุ๋ยก็ขึ้นเด้อพี่น้อง แรกๆ ก็บ่ขึ้นดอก แต่เย็นนี่ปุ๋ยขึ้นครับ ต้องทำใจกันธรรมดาครับ ข้าวนาปรังคันบ่หว่านปุ๋ยมันก็บ่ได้ ต้องหว่านปุ๋ยครับ ครับ อันนี้ไฮ่ไต้ขามผมครับ ผมกำลังสิมาเป่งน้ำใส่ ปล่อยน้ำใส่ไฮ่นี่ ยามมื้อแลงเขียดจะนาฮ้องออกแอกออกแอกอยู่ครับพี่น้อง ธรรมชาติครับ ตอนนี้ตะเว็นกำลังตกครับ ตกลงแล้วล่ะ เห็นแต่ขี้ฟ้าแดงจึ่งขึ่ง ส่วนหนึ่งก็นำคันแทก็ปลูกหญ้าไว้ให้ตั๊กแตนครับ เลี้ยงตั๊กแตน ปลูกหญ้าไว้นำ เฮาจั่งบ่ได้ไปเกี่ยวไกล ปลูกหญ้าเอาไว้ให้ตั๊กแตนด้วยครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ที่เหลือเห็นนี่ครับ งามอยู่ครับ นี่ก็คือหญ้าครับพี่น้อง ปลูกหญ้าไว้ให้ตั๊กแตน นี่หญ้าครับ อยู่คันแทนี่เป็นหญ้าสำหรับให้ตั๊กแตน ส่วนไฮ่นี่ก็ไฮ่สุดท้ายครับพี่น้อง ไฮ่กกขาม ถือว่างามเลยครับไฮ่นี่ เขียวดี ผมปล่อยน้ำไว้ เบิ่งก่อน นี่ก็หญ้าครับ เริ่มสิมืดแล้วครับพี่น้อง เบิ่งน้ำชลประทานกันนะ มาหลายบ่ นาก็ติดทางคอนกรีตครับพี่น้อง ครับ ไฮ่นี่ครับ ไฮ่ติดคลองชลประทานครับ ไฮ่อยู่เทิงหมู่ ไฮ่อยู่สุดหมู่ครับ โพนขามครับ นาก็ติดคอนกรีตพี่น้อง สบาย สะดวกสบายครับ น้ำชลประทานมาหลายครับพี่น้อง พุ้นล่ะ น้ำชลประทานหลายเลยครับ อาทิตย์นี้เขาสิปล่อยมาทางนี้ครับ สัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าก็ปล่อยไปทางบ้านแกครับ เดือนก็เริ่มออกแล้วครับพี่น้อง เดือนเริ่มออกแล้ว ไปเป่งน้ำใส่นาก่อนครับบัดนี้ ตะเว็นตกแล้วครับ เปิดมาเบิ่งครับ ผมเป่งน้ำใส่เขาไว้ ไหลเขาอยู่ครับ ไหลเขาอยู่ ยู่แล้วครับ แต่จะไปเป่งไฮ่พุ่นลงไป น้ำก็ไหลแฮงอยู่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวจะกลไฮ่หุ่นลงไปครับพี่น้องครับ ติดคลองก็สะดวกสบายครับพี่น้อง นาติดคลองสบายครับ ไอ้ผู้อยู่ปลายทางก็ลำบากจักหน่อย เทื่อน้ำสิไปฮอด เป่งน้ำก่อนครับ แลงนี้ก็พามาเลาะเบิ่งข้าวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็สิกลับแล้วครับพี่น้อง กลับไปหาอาบน้ำกินข้าวพักผ่อนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ครับ กดติดตามเบิ่งช่องสิงห์ขอนนอนอยู่นาครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ และขอบคุณครับ